บางความทรงจำเราอยากจะจำมันโดยไม่ลืมแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเราจะพบว่าทุกความทรงจำเป็นสิ่งที่มีค่าและภาพเหล่านั้นคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ มนุษย์ถูกสร้างมาให้ใช้สมองจดจำ และใช้หัวใจเพื่อรับรู้ความรู้สึก และคนที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ผมจะไม่มีวันลืมเธอเด็ดขาด ผมสัญญาว่าผมจะดูแลเธอคนนี้ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจ
แต่นั่นอาจจะเป็นเพียงแค่คำพูด ถ้าคุณกำลังจะลืมมัน
คุณเป็นใครเหรอ ทำไมถึงดีกับผมขนาดนี้
ทานข้าวเถอะค่ะ
ที่รักผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจ
ฉันเชื่อว่าคุณจะไม่ทิ้งฉัน
ที่รักผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณ ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจ
ตั้งแต่สามีป่วย เราก็ไม่มีรายได้อีกเลย ฉันเองก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้เพราะฉันต้องคอยดูแลสามีอยู่ตลอด ในครอบครัวเรามีกันอยู่แค่สองคน คำว่าคู่ชีวิตเราต้องผ่านทั้งทุกข์และสุขไปด้วยกันฉันเชื่อว่าถ้าฉันเป็นคนป่วยผู้ชายคนนี้ก็จะไม่ทิ้งฉันไปเหมือนกัน กลับบ้านเราเถอะ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ จะพาผมไปไหน
ฉันภรรยาคุณไง
โกหก ทำไมผมจำคุณไม่ได้คุณเป็นใคร
ฉันจะทำให้คุณกลับมาจำฉันได้เหมือนเดิม
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีประชากรเข้าสู่วัยสูงอายุกว่าปีละล้านคน สิ่งที่ตามมาคือการรับมือกับการดูแลประชากรที่อยู่ในวัยสูงอายุ โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพอนามัย ภาวะสมองเสื่อมเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่ปัจจุบันยังไม่มียารักษา ศูนย์ฝึกสมองร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ พัฒนานวัตกรรมโปรแกรมฝึกสมองแบบองค์รวมสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะรู้คิดบกพร่องเล็กน้อย ขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทย เป็นต้นแบบในการบริการส่งเสริมชะลอป้องกันผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะบกพร่องทางการรู้คิดเล็กน้อย ซึ่งทำให้ผู้ป่วยมีการรู้คิดและคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ เกิดความมั่นคงทางจิตใจ สามารถกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว และสังคมได้อย่างมีความสุข ประกอบด้วยการฝึกสมรรถภาพสมองแบบกลุ่ม และการฝึกสมรรถภาพสมองด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นรายบุคคล เป็นการทำกิจกรรมโดยมุ่งเน้นการคิด การเคลื่อนไหวของร่างกาย กิจกรรมที่ใช้ประสาทสัมผัส การทำงานประสานกันของมือและตา กิจกรรมสันทนาการ การฝึกสมาธิด้วยเกมคลื่นสมอง การฝึกขับรถ การฝึกสมองความเป็นจริงเสมือน ซึ่งเป็นการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆ ที่มีประสบการณ์ร่วมกันร่างแผนกิจกรรม
ศูนย์ฝึกสมองเป็นทั้งศูนย์วิจัยที่นำองค์ความรู้ทั้งงานวิจัยที่ได้ผลและนวัตกรรมที่มีในปัจจุบันมาทดลองและทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด เมื่อเรามั่นใจว่าประสิทธิภาพที่มีอยู่นี้สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยให้ชะลอสมองเสื่อมได้ นอกจากนั้นเรายังเป็นศูนย์การเรียนรู้ร่วมกันนำเทคโนโลยีและงานนวัตกรรมนี้ถ่ายทอดไปทั่วประเทศ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราทำจะเป็นประโยชน์และสามารถถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเร็วที่สุดกับทุกคนในทุกท้องที่ เราอยากที่จะนำทุกคนในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นที่กันดารหรือว่าที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ด้วยงานวิจัยของเรา เราสามารถที่จะตรวจพบแล้วก็นำคนเหล่านี้ทุกมุมทั่วทุกแห่งมารับการรักษาได้ทันท่วงที ที่ผ่านมาเราได้ร่วมมือกับสถาบันเวชศาสตร์ สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุกรมการแพทย์ ในการนำงานวิจัยคัดกรองผู้ป่วยสมองเสื่อมไปใช้ทั่วประเทศ หลังจากนั้นเราก็ร่วมมือกับสภากาชาดไทย ในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมไปติดตั้งในท้องถิ่นต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ศูนย์ฝึกสมองโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย ตั้งใจไว้ว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้นี้ให้แก่สถาบันต่างๆ และศูนย์ต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อไปใช้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีความสุข และให้มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สูงที่สุดตราบนานเท่านาน เราพร้อมที่จะขยายความร่วมมือไประดับนานาชาติ
คุณจำฉันได้แล้วใช่ไหมคะ
ผมจะลืมคนที่ผมรักที่สุดได้อย่างไรล่ะ
ฉันเมื่อมาพบเธอ ได้มาพบเจอ ความรักยิ่งใหญ่ โปรดจงเชื่อใจ และอย่าให้ฝันของฉันต้องมาลาย ฉันรู้ความรักยากอธิบายแต่ความรักจริงมันคงมินาน ไม่แปรผันจากเธอ